ทางช่อง YouTube นะครับ อันนี้ก็จะมาถ่ายให้เป็นวิทยาทานนะครับสำหรับคนที่มีใบไม้ในพื้นที่เยอะนะครับ ท่านไม่จำเป็นจะต้องไปใส่ปุ๋ย กล้วย ของท่านเลยก็ได้นะครับโดยใช้การนำใบไม้ มาวางทับ กันเป็นชั้นหนาๆประมาณหนึ่งเมตรขึ้นไป หรือ แล้วแต่ในพื้นที่ท่านมีเยอะก็ใส่เยอะน้อยก็ใส่น้อยแล้วแต่นะครับสภาพพื้นที่ ของท่านจะเอื้ออำนวยนะครับมี วัสดุใดที่สามารถย่อยสลายได้นะครับเช่นใบไม้ กิ่งไม้เอามาวาง ทับกันไปนะครับ จะทำให้พื้นที่ จะเกิดอินทรีย์วัตถุจำนวนมากนะครับ พื้นที่นี้จริงๆแล้วเป็นพื้นที่ดิน ที่ถมใหม่นะครับถมบ่อนะครับ ดินที่เอามาถมก็เป็นดินที่ไม่มี อินทรีย์วัตถุเอาซะเลยนะครับมี ซากปรักหักพังของ อิฐหินปูนทรายที่ทุบตึกมาด้วยนะครับ นำมาใช้ปลูก กล้วย ใหม่ๆปลูก ปลูกกล้วยแทบไม่ขึ้นนะครับ ขนาดกล้วยบาง บางต้นนะครับ ใช้เวลาปลูกตั้งสองผลก็ยังไม่ติดดอกออกผล ไม่ตกเครือให้เห็น นำใบไม้มาใส่นะครับถึงดีขึ้น ทีนี้จะไปดูพื้นที่ที่ยังไม่ได้ถมนะครับ ยังไม่ได้ถมใบไม้ลงไป ถมใบไม้ลงไปหรือถมบางๆนะครับนี่ถมใหม่นะครับ พื้นที่ตรงนี้ปลูกปลูกกล้วยก่อน ก่อน พื้นที่แรกที่ถ่ายลงถ่ายให้ดูนะครับ อันนี้ปลูกก่อนนะครับปลูกก่อนประมาณหนึ่งฝนนะครับ หนึ่งฝนหรือหนึ่งปีก็ว่าได้นะครับสิบสองเดือน เป็นลักษณะดีนะครับ ทั้งดายหญ้าทั้ง ดูดินนะครับดิน ดินเป็นอย่างนี้นะครับ ขุดแทบจะไม่เข้าครับ ดิน ทรายผสมหิน ซึ่งเป็นดินชั้นลึกหรือดินที่ไม่มีปุ๋ยครับไม่มีธาตุอาหารเลย คิดดูแล้วกันครับนี่กล้วยกล้วยนี้ผ่านไปสองฝนแล้วนะครับ สองฝนแล้ว ก็ เนาะๆก็ยี่สิบสี่เดือนนะครับ ยี่สิบสี่เดือน ดูกล้วย สองฝนครับสองฝนเนี่ย ปลูก ในดินที่ไม่มีธาตุอาหาร นี่คือดินที่นำมาถมนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็น ดินทุบตึก นี่คือวิธีการแก้ไขนะครับนำ หญ้าที่ดายออกมาสุมไว้ที่โคลนนะครับ มองไปทางโน้นเลยครับจะเป็นใบไม้ที่เอานำมาใส่นะครับ ใบไม้ที่นำมาใส่ พื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่ปลูก ก่อน ปลูกก่อนก่อน ที่ถ่ายตอนแรกนะครับถ่ายตอนแรกเพิ่งจะปลูกไปได้ประมาณ ห้าถึงหกเดือนนะครับ ขอบคุณท่านผู้รับชมนะครับถือว่าเป็นวิทยาทานนะครับสำหรับใครที่มีใบไม้ในพื้นที่เยอะๆนะครับที่ร่วงหล่น จากต้นหูกวางต้นหูกระจง ใบไม้อะไรแล้วแต่ครับที่สามารถย่อยสลายได้นำมาใส่ครับใบไม้กิ่งไม้กิ่งไม้ไว้ข้างล่างนะครับใบไม้ทับไว้ข้างบน เขาจะเกิดความชื้น จากการระเหยของน้ำ ชั้นผิวดินนะครับระเหยขึ้นมาก็จะปะทะกับ ใบไม้ที่กองไว้ ทำให้กล้วยเจริญงอกงามได้ในช่วง ปลายฝนต้นหนาวนะครับ สังเกตดู ได้จาก การเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆแตกใบอ่อนขึ้นเรื่อยๆมาใหม่นะครับ ขอบคุณท่านที่รับชมนะครับสวัสดีครับ